นะ นั่งลงนั่งลง นั่งลง ขอมือหน่อย อืมอืม อืม อีกทีอีกรอบที่อ่ะอืม อืมเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวให้กินครับนั่งลงนั่งลงก่อน จะมาซุกทำไม นั่งลงก่อนลูกนั่งลงค่ะนั่งลง นั่งลง อืมอืม นั่งลงนั่งลง นั่งลงแดงนั่งลงครับอืม นะเอ้ย ไอ้ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้อันนี้นี่นี่อันนี้นี่อ่ะอ่ะ ข้างนี้เลย อืม ได้แล้วได้แล้ว อืมได้แล้วได้แล้วข้างไหนเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้กินนะเดี๋ยวเอาให้กิน รสชาติมาก่อนนะ รสชาติมาก่อนเอาให้กินค่ะ ฝนอะไรเนี่ยตอนเช้าตก ฮะ มันจะตกนี่แหละ ฝนมันจะตกนี่แหละอืม